พ่อพี่ลี่พี่จิ๋วไม่มาเหรอ
อะไรนะ
พี่ลี่พี่จิ๋วไม่มาเหรอ
โอ้ ก็ไม่เห็นนั่นน่ะคลิปที่ลงไปมันตีกัน มันต่อยกันจะไปจะตายจริงๆเนี่ยถ่ายแค่ช่วงจะตอนที่มันจะเลิกตีกันแล้วนะ ก่อนนั้นมันจะเอาเป็นเอาตายเลย ก็เลยสภาพมันเจ็บเจ็บไอ้ลี่เจ็บหนัก ก็เลยไม่ได้เอามันมาจริงๆว่าวันนี้นัดถ่ายงานกันที่นี่ด้วย สุดท้ายมันตีกันเองอ่ะไอ้บิลลี่กับไอ้จิ๋ว
อืม
ไอ้บิลลี่อะสู้ไอ้จิ๋วไม่ได้ ดีแล้ว ปล่อยมัน มันเมาอ่ะไอ้บิลลี่เมื่อวาน ให้จิ๋วเล่นให้ตาย ทีหลังนิสัยไม่ดีนะบิลลี่นะถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะไอ้เหี้ย เมาเหล้าเลอะเทอะพานเข้าไปทั่ว มึงเห็นไหมสุดท้ายมึงสู้ไอ้จิ๋วไม่ได้ จิ๋วมันเก็บกดมานานแล้วมึงจำไว้ไอ้บิลลี่ไอ้เหี้ย สักวันมึงไอ้จิ๋วก็ทืบตายห่า พยายามเมาแล้วอย่าเก่งบิลลี่มึงรู้ไหมมึงดูคลิปนี้อยู่นะ ไอ้สันดาน